สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับ ผมจะไปขับรถเล่นนะครับตอนเช้านะขับ Lamborghini ไปตั้งแต่ได้ R34 มาก็ขับคันนี้น้อยลงนะครับไม่ค่อยมีเวลาขับจริงๆไม่ใช่ไม่มีเวลาขับเพราะว่าได้ R34 หรอกก็ งานยุ่งนะ ก็โอ้โหทำงานแน่นทุกวันเลยตั้งแต่แบบจันทร์ถึงศุกร์บางทีเสาร์อะไรเงี้ยอาทิตย์ก็ไม่ค่อยว่างนะครับฝนตกด้วยเนาะไม่ค่อยได้ขับวันนี้มีโอกาสพิเศษนะครับได้ขับรถนะเดี๋ยวเราจะไปขับรถเล่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมารับเด็กๆนะริวเคนเนี่ยไปนั่งรถเพราะว่า2คนนั้นอาทิตย์ที่แล้วอ่ะถ้าใครยังจำได้แย่งกันขึ้นรถถ้าใครติดตามผมใน IG เนาะ ริวให้น้องนั่งบ้างได้ไหมครับลูกได้ไหม น้องอยากนั่งบ้างน้องยังไม่เคยนั่งเลยให้น้องนั่งบ้างได้ไหม
เคยไปนั่งแล้ว
ก็ล่าสุด
ไปแล้วก็เดียวเอง
ฮะ
ไปนั่งเดียวเองแล้วนั่งอีก
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไว้วันหลังพาไปขับรถเล่นอีกก็คนละรอบคนละรอบนะคันนี้นะครับก็ตอนนี้ขณะนี้วิ่งมาประมาณ 4,000 กิโลละนะ จริงๆก็ ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ารถเพิ่งออกมานะ ก็ชอบทุกอย่างเลยคือถ้าจะให้รีวิวเนี่ยจริงๆใช้มาหลายสัปดาห์ละหลายครั้งที่ขับละแล้วก็ขับทั้งทางไกลรถติดหรือว่าทุกสภาพอากาศฝนตกอะไรคือผมไปหมดนะเพราะว่าผมเป็นคนซื้อรถมาใช้ผมไม่ได้จอดนะครับจริงๆก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคันนี้ก็มีแบบ ชาร์จแบตด้วยชาร์จแบตบ้างแบตมันถึงแบตเตอรี่นะครับ EV เพราะว่าคันนี้มันเป็นไฮบริดเนาะไม่มีอะไรเติมน้ำมันแล้วก็ขับได้เลย อ๋อมีอย่างน่าจะต้องดูแลก็คือเรื่องยางเนาะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องยางมากๆบอกเลยว่ามากที่สุดนะครับคันนี้ใช้ Bridgestone นะครับแล้วก็ Potenza Sport นะ Bridgestone เนี่ย tailor-made ยาง Potenza Sport เนี่ยให้กับ Lamborghini Revuelto คือรุ่นนี้นะครับ จริงๆมีหลายรุ่นนะมี Revuelto แล้วก็มี STO มั้งอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เอาไปขับกัน
Hello, fly chick coming through. Nice to meet ya, glad you came too. Like your style and you know you got moves. You spit game and you know you spit smooth. Glad you came, it's best you come and stay. I need some loving like water in the bay. Let's
เอาลัมโบออกมาออกกำลังกายนะครับโอ้โหไม่ได้ออกกำลังกายมั้งนาน <laughs> วันนี้จะพาเขาไปออกกำลังกายครับพาลูกไปออกกำลังกายเดี๋ยวผมก็ออกไปขับรถเล่นนะครับกินกาแฟซื้อกาแฟอะไรประมาณเนี้ย ใช้เวลาอยู่บนรถขับรถไปแล้วก็คิดงานไปนะน่าจะเป็นลักษณะนั้นในวันเสาร์อาทิตย์ของผมนะครับตอนนี้เราลงทางด่วนนะครับจะวนไปดูร้านหน่อยนะครับแถวแจ้งวัฒนะผมจะไปเปิดร้านที่โครงการชาญนะ ชาญเนี่ยก็อยู่ตรงแถวแจ้งวัฒนะนะครับ
Step into the room with the crown on top. Confidence dripping, you will never stop. Everywhere I go, Gotta bow when I'm a queen. Real royalty when I step into the scene. A boss from birth.
นี่เราไปดูโครงการชามาเรียบร้อยแล้วซึ่งชาเนี่ยชานะ CHARN ชาเนี่ยที่อยู่แจ้งวัฒนะเนี่ยเราจะมาเปิดร้านเราเนี่ย3ร้านเลยนะ เราก็เลยจะมา ดูว่า แต่งร้านแบบไหนให้เหมาะกับแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นงานของผมนะแต่นี่เมื่อกี้ทางกลับบ้านนะครับมีแมคโครอยู่แล้วแมคโครเนี่ยก็มี cockpit อยู่เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ cockpit นะครับ เราจะไปพูดถึงเรื่องยางกันนิดนึงนะจะเล่าให้ทุกคนฟังจะไปเช็คยางด้วยว่ายางเป็นยังไงบ้างครั้งที่ซื้อมายังไม่เคยเช็ค ยางเลยก็มีดูตรงนี้คือลมยางเนี่ยของลัมโบมันโชว์อยู่แล้วแหละแต่เราจะเข้าไป เช็คนิดนึงนะครับแล้วก็จะมาเล่าถึงเขาเรียกว่าคนรักรถเนี่ยเขาต้องดูแลยางอะไรกันยังไงนะก่อนที่เราจะไป รับคนที่เรารักอ่ะเราก็ควรจะดูแลรถของเราให้เรียบร้อยทุกอย่างก่อนนะครับ
Swag is so fierce is the language I speak. Unmatched confidence, my power, my peak, no crown needed. My presence, it reigns in the world of
พี่ครับฝากดูลมยางเท่าไหร่ครับผมดูไม่เป็นอ่ะปุ่มเยอะไปหมดลมยางเท่าไหร่ฝากดูหน่อยสี่ล้อเลยครับ
ได้ครับ
ครับอายเขาอะ <laughs> ดูลมยางไม่เป็นด้วย พี่ รถผมใช้ Bridgestone Potenza Sport ด้วย
You better than me, you know that ain't right. Clocked in, your shift done. Bye bye up top, but no, you don't get.
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับยางถือว่า
เยี่ยม
โอเคเลยครับ
นี่ผมถือว่าเป็นคนที่แบบเพิ่งออกมาผมวิ่งไปเกือบ 5,000 โลแล้ว
โอ้5,000 โลแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เพิ่งออกมาก็เลยดูหน่อยแต่ว่ายางนี้คือดีมากเฮ้ยเรามาแนะนำให้คนดูดิอ่ะมันคือรุ่นไหนแต่จริงๆคือมันเหมือนกันนะแต่แค่อันนี้มันแค่
ได้ครับผม เหมือนกันครับ
TaylorMade หน่อยเนาะ
ใช่ครับอาจจะเป็นคนละสเปคคนละขนาดกันใช่ครับ
เป็นคนละสเปคใช่ใช่สำหรับ Lamborghini แล้วก็ผมไปดูในคลิปคือฝรั่งเขาบอกแล้วก็ที่ศูนย์ Lambo เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นที่ 3 ที่ใช้ใน
ครับผมใช่ครับ
Lamborghini คือตอนนี้
ตัวที่นี่
Lamborghini ที่ออกทั้งหมดนะใช้ Bridgestone หมดแล้วนี่คือยางนะ Potenza Sport ก็คือรุ่นเดียวกับของ Revuelto ของผม ซึ่งมีขายที่เมืองไทยอยู่แล้วอันนี้เปลี่ยนได้
มีครับมีครับ ใช่ครับเปลี่ยนได้ครับตัวนี้ยาง
นะ ก็ไซส์สอบถามกันได้
ได้ครับสอบถามมาได้ครับที่ท็อปเพชรทุกสาขาทั่วประเทศครับ
อ่าฮะ โอเคตัวนี้สวยเนาะ
สวยครับลาย
แล้วลูกค้ามีเปลี่ยนไปบ้างไหมครับ
มีครับ
เขาชอบกันไหม
เยอะชอบครับตัวนี้เป็นยางที่สมรรถนะสูงอยู่แล้วครับ
อ่า
ครับผมในการตอบสนองพวงมาลัยเกี่ยวกับการเข้าโค้งหรืออะไร
ใช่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 
จะแม่นยำครับ
คือรถอ่ะผมว่ายางอ่ะมันมีสำคัญตอน เข้าโค้งหรือว่าถนนเปียก
ใช่ครับ ถนนเปียกถนนแห้งถนนแห้งถนนเปียก
ถนนแป้แห้งเมื่อวานนะเพิ่งเจอสโมกกี้นะสโมกกี้บอกว่าพอเข้ามาดูเสร็จปุ๊บสโมกกี้ในกระตาคือคนจูรถ คัน R34 ผมมาดูรถเสร็จปุ๊บบอกว่าใช้ยางอะไรบอกใช้ Bridgestone เขาบอกอุ้ยขอบคุณมากเลยเขาใช้เหมือนกันแล้วเขาบอกว่าคือไปทุกอย่างเลยทั้งฝนตกถนนแห้งความเร็วสูงคือยางมันต้องเป็นยางที่เหมาะกับการใช้งาน
ใช่ครับ
อย่างหน้าฝนบ้านเราหน้าฝนน่ะถ้าเกิดยางแบบไม่ดีคือเรียบร้อยตัวนี้ผมแนะนำนะครับ
ใช่ ครับโตโยต้าสปอร์ตใช่ครับ
Potenza Sport แล้วมีตัวไหนที่แบบนุ่มๆไหม
นุ่ม
นุ่มๆนุ่มๆแบบว่าคนชอบเงียบๆอ่ะ
ตอนนี้เงียบก็นี่ครับ
แต่เดี๋ยวบอกก่อนนะอันนี้ ก็นุ่มนะ
ชอบนุ่มนะครับก็ผมจะแนะนำตัวนี้เลย ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ไหนเอ่ยมาไปดูตอนนี้คือตัวใหม่สุดเลย
ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับผมใช่
รถได้ทุกรุ่นพวกรถแบบรถป้ารถธรรมดารถใช้งานประจำวัน
รถบ้านใช่ครับรถใช้งานทั่วไปเลยครับ
ตัวนี้คือออกใหม่เลยคือ Bridgestone นะครับ Turanza 6มันเป็นไงบ้างพี่นุ่ม
นุ่มครับหลักๆเลยนุ่มเงียบครับตัวนี้
นุ่มเงียบแน่นอนนะครับ
ใช่ครับนุ่มเงียบแน่นอนครับ
อันนี้เริ่มขายดีละ
ครับเริ่มขายดีแล้วหลายชุดแล้ว
แล้วก็ไซส์เขาบอกว่าปีหน้าจะมาเติมให้แบบไซส์เพราะมันยังใหม่มากอยู่ปีหน้านะ
ใช่ครับ นี้เลยครับ
จะมีไซส์เยอะขึ้นนะครับแต่หรือว่าตอนนี้เช็คได้ที่ cockpit ทุกสาขาด้วย
ใช่ครับทุกสาขาเลยทั่วประเทศครับผม
ใช่ไหมครับ มีอีกตัวหนึ่งที่ออกใหม่คือตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัว
ออกใหม่
Dueler นะครับ All Terrain
ซึ่งตัวนี้คือตัว Lamborghini Sterrato ใช้รุ่นนี้คือตอนนี้ Lamborghini เขาผูกขาดกับ Bridgestone อยู่แล้วอาจจะมีคนบ่นว่าจะแพงหรือเปล่าอะไรเปล่าแต่ว่าจริงๆไม่ได้แพงมากนะ
ครับ ไม่ได้แพงมากครับใช่
แล้วเข้ามาทีอาจจะมีโปรโมชั่นด้วย
มีโปรโมชั่นด้วยครับ
ต้องเข้ามาดู นะครับ
ครับ
ก็อยากให้เปลี่ยนของดีๆใส่ไปในรถซึ่งวันนี้ผมจะไปรับลูกผมก็บอกเอาคอนเทนต์นี้มาให้คนดูเลยว่าถ้าคุณรักตัวเองถ้าคุณรักรถถ้าคุณรักคนที่คุณรักคุณหายางดีเปลี่ยนซะยางต้องก่อนรถสวยนะผมบอกก่อนนะถ้าคุณรถสวยแล้วยางแบบไม่ดีนะไม่ได้ผิดคอนเซ็ปต์ยางต้องก่อนรถสวยก่อนที่จะไป wrap รถก่อนที่จะทำอะไรคุณมาทำยางก่อนแต่ถ้ายางคุณสวยแล้วคุณทำอย่างอื่นต่อนะครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์ของผมที่ใช้รถนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปรับอยู่เคนยาปะ
Let's walk down the aisle, make a baby. Ain't been in love like this somewhat lately. Step into the room with the crown on top. Confidence dripping, you will never stop.
เดี๋ยวผมจะไปรับลูกนะครับพาลูกไปขับรถเล่นครับก็อย่างที่บอกนะครับคลิปนี้คือพามาดูคนดูมาดูแล้วผมว่าพยายามจะบอกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนดูอยู่แล้วผมคนรักรถนะครับและคุณก็คงรักรถเหมือนกันพาคนที่คุณรักแบบนั่งบนรถอะไรเงี้ยแต่ว่าคือแต่งรถให้สวยทำนู่นทำนี่สวยแต่ว่ายางเก่ายางไม่เปลี่ยนก็ไม่ดีนะครับคุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองให้รถนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยผมใช้เนี่ย Bridgestone เพราะเหตุผลหลายอย่างที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นะ ยางคือชิ้นส่วนชิ้นเดียวที่โดนพื้นถนนนะฉะนั้นกรุณาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถตัวเองนะครับ แล้วก็ใครสนใจ Bridgestone นะก็ไปดูได้นะครับแล้วก็ปรึกษาได้อย่างมา cockpit อะไรเงี้ยเยอะแยะ ถามเลยว่ารถตัวเองเหมาะกับยางรุ่นไหนหลายหลายรุ่นมากเลยลองเลือกใช้ให้เหมาะนะครับ เดี๋ยวไปรับเด็กก่อนไป
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can you?
ริวครับเดี๋ยวก่อนฟังก่อนมีให้นั่งสองครั้ง น้องเคนรอบพี่ริวรอบโอเคไหมถ้านั่งก่อนได้นั่งใกล้ๆเดี๋ยวรอน้องเคนมาก่อนน้องเคนไม่มาเหรอ
ก็ริวนั่งก่อนแล้วให้เคนนั่งก่อน
ไม่เดี๋ยวเรียกเคนมาก่อนนี่เรียกเคนมา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วถ้าเกิดนั่ง
ไม่ให้เคนรู้แล้ว
ไม่ใช่ถ้านั่งใกล้ได้นั่งตรงนี้นะแล้วก็ถ้านั่งทีหนึ่งคือได้นั่งไปตีเทนนิสเลยเอาแบบไหน ให้เคนนั่งก่อนไหมหรือให้ริวนั่งก่อนเอาแบบไหน
เคนนั่งก่อน
ให้ริวนั่งก่อนแล้วเคนนะ
เคนนั่งก่อน
ฮะ
ริวนั่งก่อนแล้วเคนนั่ง
เหรอ ตอนนี้ริวอายุเท่าไหร่ครับบอกคนดูสิ
ฮะ
5เหรอ <coughs> ตัวนี้ชื่อ
Yellow
ตัวนี้ชื่อ
ไปแอน
น้องช้าเนอะน้องอ่ะเขาจะไปตีเทนนิสกันนะครับวันนี้เร็วเร็วเร็วมา ไม่ยอมมาเหรอเอาไม่ยอมมางั้นริวมาคนเดียวเลยมาเท่ๆเลย ไปไหมไม่ไปก็ไปพี่ริวไปเร็วปะ นี่นะครับลูกชายคนโตนะครับ ชอบมาก เท่ดีอันนี้ชื่อรถอะไร
Lamborghini
เท่ไหม แล้วมี Lamborghini มี Skyline มี Supra ชอบอะไรเอาอะไร
กินี่
เพราะอะไรอ่ะ
มันเจ๋ง
มันเจ๋งเหรอ
แล้วมันเร็วด้วย
ฮะ
มันเร็ว
มันเร็วด้วย อ่ะไปขึ้นคาด belt ด้วยนะคาด belt ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวไปผัดกันนั่งนะครับ งองแงอยู่เราจะไปไหนครับริว
พัทยา
ไปตีอะไรไปตีอะไรฮะ
พัทยา ไปพัทยา
พัทยาไปไม่ได้ไกลไปเราจะไปตีเทนนิสกันใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว
ริวชอบตีเทนนิสปะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ดิฉันไปพัทยา
โอ้ ริวบิดไหมเอาไหมเอามาริวบิดปะเอามา กดปุ๊บสตาร์ทละ
เคนไปถึงก่อนยังไง
เราถึงก่อนสิไปแล้วนะ
ชิงเลย
ลุย
ชิงเลย
Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate. No copy.
เรากำลังเข้าโค้งนะครับตอนนี้ เรากำลังเข้าโค้งนะ พร้อมนะ
ซิ่ง
ฮะ
ซิ่ง
เดี๋ยวเข้าโค้งอยู่นะ
ถ้าตรงเราแบบ
ไปนะ เอายัง ครับนี่ก็พาลูกนั่งไปนะครับลูกก็ คนนี้จะค่อนข้างดูเป็นผู้ใหญ่กับน้องนะน้องคนเล็กอะเนาะก็จะมีความแบบว่าเคนจะงองแงไหมลูกเคนงองแงไหมก็ไม่งองแงเนาะ ก็แล้วแต่สลับกันวันกันไหมบางวันริวก็ดื้อเคนบางวันเคนก็ดื้อป่ะใช่ป่ะ
ใช่
ฮะ แล้วส่วนใหญ่ใครดื้ออะ
ไม่รู้
And you know I ain't never sharing. Mean girls can't sit with me with what you're wearing. Pretty like a sunset, cool like the night.
เฮ้ยฝนตกว่ะฝนตก
อย่า
ว้ายฝนตกบอกทุกคนก่อนนะครับฝนตกเราก็มั่นใจนะครับเราบอกแล้วเมื่อกี้นะเราเลือกยางที่ดียาง Bridgestone นะคนค่าสปอร์ตนะครับคันนี้ฝนตกถนนลื่นไม่ต้องห่วงนะครับแต่ฝนตกยังไงก็อย่าขับรถเร็วนะทุกคนอันนี้เป็นคำเตือนนะอย่าคิดว่ายางดีแล้วขับรถเร็วบางทีอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับแต่ว่าดีที่สุดนะครับเวลาเบรกนี่เปิดเพลงให้ดีฟังเนี่ยเอาไหม
มีบริเวอร์จำได้
Believer คันนี้มี Believer ด้วยเหรอใช่ไหม
ใช่ จำได้
เดี๋ยวนะไปนะเฮ้ย ริวเขาชอบฟังเพลงนะชอบร้องเพลงด้วย ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ไอ้นี่ทำอะไรทำอะไรถอดรองเท้าให้ไหมถอดรองเท้าไหมถอดไหม มาถอดครับ นี่รองเท้าเท่มากเลยว่าใครซื้อมาวะเนี่ย ถอดนะถอดนะ เท่มากฮัลโหลฮัลโหล แล้วนี่ปิดเทอมยังไงเนี่ยฮะ ปิดเทอมยัง
แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องเรียนอีกต่อไปแล้ว
ก็ต้องไปโรงเรียนสิเดี๋ยว
ก็เขาบอกว่าไม่ต้องไปเรียนอีก
แล้วไปทีเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ไปแล้ว
เอ้าแล้วจะอ่านหนังสือออกได้ยังไงอ่ะจะพูดได้ยังไงอ่ะ ใครจะสอนให้อ่ะ
แบบนี้
เอาเร็วๆหรือช้าๆไปนะหนึ่ง
เร็วเร็ว
สอง ว้าว เอาเสียงดังมาเหลือเดี๋ยวเบาๆ
เอาดัง
มาช้าๆนะ
เร็วอ่ะ
เอาเร็วอยู่แล้วเหรอเฮ้ยเอาเร็วตลอดเวลาเลยวะ
Any, many, money, mo. I'm so fine, oh that I know. Why you wanna
เอาเร็วว่า
เอา
เดี๋ยวรู้จับมันแน่นนะรู้เปล่า
จะได้
หาจับแน่นยัง นั่งพิงนั่งพิงครับนั่งพิงเบาะนั่งพิงเบาะ ต่อยัง
นี่คือ
<laughs> โอ้ย พอนะพอนะโอเค
มีแค่คันเดียวน่ะเลย
ใช่เราเร็วสุดแล้วแต่ว่า เร็วต้องขับแบบปลอดภัยนะต้องไม่มีรถนะข้างหน้ารู้เปล่า รู้จักคำว่ายางไหมยางคือที่อยู่ตรงล้อดำๆรู้จักปะ
ยาง
เออยางนะคันนี้ใช้ยางยี่ห้ออะไร
เป็นโจร
เออ Bridgestone พร้อมนะ
เมื่อกี้แบบซิ่งแบบ
I stand tall, I stand proud. No need to follow, I'm the leader of the crowd. Every step, every
โตขึ้นอยากได้รถอะไรครับ
Lamborghini
แล้วริวจะเอาตังค์ที่ไหนซื้ออะ
เอาของมา
ฮะ
เอาของมา
ถ้ามาไม่มีตังค์
ก็เอาของป๊าป๊าไง
ของป้าปาก็ไม่ได้ริวต้องทำอะไรทำงานใช่ไหม
ก็ผลักป๊าป๊า ก็ผลักป๊าป๊าลงแล้วก็มาเอาตังค์ป๊าป๊า
<laughs> ไม่ได้ดิ อ่ะแล้วริวรถป้าป่าล้มไปแล้วป้าป่าไม่สบายริวกับน้องจะอยู่ยังไงอ่ะใช่ไหม
ก็อยู่กับมาม่าพี่นาย
อ้าวแล้วไม่รักป้าป่าหรอ รักไหม โอ้ได้ดิ
เราศูนย์เลย
เออศูนย์เลยหรือศูนย์แล้วรถจอดก็ศูนย์สิถ้าวิ่งเร็วๆก็โอ้โหคันนี้มันวิ่งได้เท่าไหร่อ่ะ300นะ300นะคันนี้วิ่งได้300นะ
วัน
400ไม่ถึง400ต้องยี่ห้อหนึ่ง
วันเดียว ซูบ้า
ซูโอ Supra Supra ได้400เลย เร็วรถเนี่ยเขาบอกว่ารถเนี่ยมันจะเร็วเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ว่าแรงม้าเยอะแรงม้าน้อย คันนี้เท่าไหร่รู้ป่ะ 1,000 horsepower
มันตามสั้นเลย
เออ horse แปลว่าอะไร horse แปลว่าม้าใช่ไหม power แปลว่าอะไร
พลัง
เออก็แปลว่า 1,000 horsepower 1,000 horsepower แล้วคันซูเปอร์กี่เท่าไหร่
แต่ว่ามันเร็วได้วันเตาสั้นเลย
1,000 คือเป็นแรงม้าแต่ว่าอันนี้ความเร็วเนี่ยวิ่งได้ประมาณ300อะไรเงี้ย
ป้าป้าคันไหนที่ แรงเยอะกว่าทุกคันเลย
ของป้าป๋าหรือของโลกของป้าป๋าใช่ไหม
อันไหนเร็วกว่าทุกคันของป้าป้า
เร็วที่สุดเหรอ
ใช่ของป้าป้า นี่ไง
ใช่
ไม่มีอะไรเสียงได้ซูเปอร์ ซูเปอร์เสียงได้หรือเปล่า
Supra เนี่ยมันเป็นรถเก่ารถรุ่นเก่าๆละ Supra เนี่ยมันเกียร์เป็นเงี้ยเกียร์มันเป็นอย่างเงี้ยเกียร์ต้องเข้าเองอันนี้ไม่ต้องเข้าเกียร์อยู่นี้ Supra นี่คือเข้าเกียร์อย่างงี้แต่ Supra มันเท่มากเสียงมันเท่มากสีทองใช่ป่ะแต่ Supra ก็คันนี้ก็ 1000 Supra ก็ 1000 แต่คันนี้ชนะเพราะว่าเกียร์อยู่ตรงนี้ Supra เนี่ยเกียร์อยู่ตรงนี้จะต้องแบบเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์อะไรมันก็จะมีความแบบช้าเข้าใจไหม แล้วก็มีคันนึงเพิ่งเสร็จไปชื่ออะไรสกายอะไร
สกายอะไร
เออเท่ป่ะ คันนั้น 900
นี่อันนี้วันเก่า
โอ้นี้ 1000 Supra 1000 คันสกายอะไรเท่าไหร่
อะไรอ่ะ
900รถตู้เท่าไหร่รถตู้รถพี่ริวนั่งอ่ะสีแดงอ่ะรถพี่บอยอ่ะเท่าไหร่ รถพี่บอยน่าจะ 200เอ้ย
ไม่มีอะไรชนะได้
อันนี้ถามว่าป่าได้คันไหนกี่แรงม้าป้าป่ารู้
ฮะ
ถามได้ถามได้
อะไร
ถามเลยคันไหนก็ได้ป้าป่ารู้หมดเอาคันไหน
อันนี้
มอเตอร์ไซค์คันนี้เหรอน่าจะประมาณ 40 50 60 อะไรประมาณนั้น 80 มั้งป้าป่าไม่รู้น่าจะประมาณ
อันนี้
อันนั้นเหรอ
เรือ
180
กระบะ
กระบะคันนี้เหรอโอ้ยคันนี้คันนี้แรงคันนี้แรงคันนี้น่าจะ 200 บัตรคันนี้ 1000 นะ
เรียกว่า
horse อะไร
พอนมา
horse power ไง
อะไรวะแท็กซี่แท็กซี่
เออ อันไหนอะ แท็กซี่ก็น่าจะประมาณ180 something
รถแข่ง
รถแข่งอะ1000เลย 2000 ยังมีเลยลูกเคนเฮ้ยริว
ใครจะเราซึ่ง
มีเพื่อนป้าป๋าคนหนึ่งนะ ชื่อว่าลุงเฮงอะลุงเฮงอะรถลุงเฮงเท่าไหร่วะ1800อะ เร็วมากอะ
เขาจะ แรงกว่าอะไรเมื่อกี้นี่เหรอ
แรงกว่าไหม
แรงกว่าของกระบะ
แรงกว่าแต่ว่าลุงเฮงไม่ค่อยเอามาขับเขาไปทำให้เสียงดังอะบุ้มบุ้มบุ้มเขาไปเขาเรียกว่า modify ไง เข้าใจปะ ถ้า modify รถก็จะแรงขึ้น
Every step, every move, I'm so divine. Walk into the room, they be like, dang, she fine.
แล้วทุกวันนี้ริวนอนกับใครอ่ะ แล้วป้าป๋าคนดังปะ
คนดังมากมาก
ฮะ
คนดังมากในโลกเนี่ย
แล้วทำไงอ่ะ
ตอนมืดเคนบอกว่า
เออ
มันดังก็แล้วอะไรมามีวันนึงมาม่าบอกว่าผลักเตียงภูเขาไปก็โอเคโอเค มาม่าก็รีบมาม่าก็รีบผลักเตียงมาว่า
เรียกใคร
ป้า
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ฟ้าคนดังมาก
อ้าวป้าป๋า
แล้วผลักไปตรงนั้นเลยนะห้องใกล้ๆห้องคาเฟ่เลยอ่ะ
ก็ป้าป๋าเหนื่อยแล้วอ่ะทำงานมาเยอะก็เหนื่อยไงใช่ไหม
คนดังนะ
เออดังมากเลยกลยังไงทำเสียงนี้ ฮะ
ฟรี
อะไรวะ
ฟรี ฟรี
ของฟรีของฟรีเหรอ
ฟรี
Confidence on lock, in my own league. How can you be hating when you can't be me? How you keep talking, you can't be
ขึ้นไหมขึ้นไหม ไปขึ้นขึ้นยังไงเอากล้องขึ้นก่อนขึ้นกล้องขึ้นก่อน แม่ฝากไอ้รัดเบลต์ด้วย
ไปด้วยค่ะ นี่มันที่นั่งฉัน
เฮ้ย เฮ้ย
ที่นั่งฉัน
ที่นักขาลงมาหน่อยมาข้ามเดียวให้
ไป ถอนเท้าก่อนนะลูก
ตรงนี้ปะ
ถอนเท้าก่อน เฮ้ยถอนเท้าก่อน ฮึบเอื้อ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 เอาไป
มือหน่อยแค่น้ำมือหน่อย
ร้อนเกินไป
ร้อนเกินไป
ถ้าร้อนกดปุ่มนี้กดปุ่มนี้สตาร์ทรถกดทีเดียวทีเดียวทีเดียว กดละ ไป ปิดประตูหน่อยปิดประตูหน่อย ฮึบ ไปยังพร้อมยัง
มันก็แบบ
เอาเร็วๆช้า
เร็ว
เร็วอีกแล้วทำไมสองคนนี้ชอบเอาเร็วๆเอาสตาร์ทเครื่องไหมสตาร์ทเครื่องไหม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
หมุนนี่หมุนนี่หมุนนี่เร็วหมุนนี่หมุนนี่หมุนนี่
ยังหมุนไม่ได้
โอ้ติดพุงเว้ย
โอเคโอเค
ได้ป่ะ หมุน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 ช่วยช่วย เอาไปมันยังไม่ติดอ่ะไปละ
เป็นอะไร
อุ้ย รถโค้กมารถโค้กมา
ฟาร์มเฮาส์
ฮะ
ฟาร์มเฮาส์
ฟาร์มเฮาส์อ่านออกด้วยว่ะฟาร์มเฮาส์อ่านออกด้วยว่ะ วันนี้
ฟาร์มเฮาส์
ไหวเลยวันนี้น้องเคนอารมณ์ดีนะครับน้องเคนอารมณ์ดีไป ฮะ
ไม่
อะไรวะฟาร์มเฮาส์อะไรวะ แปลว่าอะไรเคน แปลว่าอะไร เอา ยากกัน
ไม่เอา
ฟาร์มเฮาส์ทำไมอะ โอเคโอเคโอเค ถ้ากวนจะต้องโดน จับจูนะ ห้ามจับจู เฮ้ย ไอ้นี่ไม่ต้องคุยแล้วไอ้นี่หัวเราะเดี๋ยวกวนเดี๋ยว เอาเร็วช้า
เร็วว่ะ
ฮะ อะไรนะ อ๋อฟาร์มเฮาส์สดๆใหม่ๆ งั้นบอกสิ่งที่ตัวเองชอบมาหนึ่งอย่างหนึ่ง
มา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 
คึกละคึกละคึกละนี่คือเหมือนไปกินยาผิดมานะครับตอนนี้
เอาเร็วที่สุดในโลก
ฮะ
เอาเร็ว
ตอนนี้คือเป็นโหมด error ของเด็กคนนี้นะครับเด็กคนนี้กำลังจะ error นะครับตอนนี้ข้าวไม่ได้กินยังไงไม่ทราบ คนนี้คือเคนนะครับเป็นน้องนะครับน้องคนเล็กของ จริงๆ <coughs> ก็คืออายุเท่าพี่ริวแหละเพราะว่าเกิดพร้อมกันพี่ริวเคนใครเกิดก่อน ริวเกิดก่อน2 นาทีหรือ1 นาทีไม่รู้แหละ เพราะเป็นฝาแฝดเขาอยากคำว่าฝาแฝดไหม เคนชื่อเลอเลิศพี่ริวชื่อเขาชื่อชนะเลิศเนาะเลอเลิศ <coughs> กวนมาก พี่ริวเนี่ยเขาสูงกว่าเคนหน่อยนึงแต่ว่าผอมกว่านะครับริวหนักจะประมาณ38มั้งส่วนเคนเนี่ยหนักประมาณ41 42นะอายุ5 ขวบนะตกใจไหม ก็สองคนนี้ก็ชอบมานั่งรถนะครับอยากนั่งรถคันนี้
Swagger so fierce is a language I speak. Unmatched confidence, my power, my peak, no crown needed.
ไอ้นี่ เขาดูคอหน่อยคอไปอะไรอ่ะ ไม่ขอดูคอหน่อย
ไม่เอาแล้ว
ขอดูมือก็ได้มือ
ไม่เอาแล้ว
เอารูปเอารูปเอาไม่จักรจี
เราจะก็ดีแล้ว
ยังนี่ไม่จักรจีกันเอาไป ขอผู้ไตหน่อยผู้ไตผู้ไตผู้ไต คนจะเด็กก่อนนะ แล้วฟันหายไปไหนสองซี่กี่ซี่ดูดิกี่ซี่ เคนกับริวใครหล่อกว่า
ริว
ฮะ
เจ็ด
เอาดีใครหล่อกว่า
เจนจะริวรอกว่าป้าป้า
ฮะเคนกับริวหล่อกว่าป่ะตีเทนนิสกับเตะบอลชอบอะไรมากกว่า
เทนนิสเอ้ยเตะบอล
เหรอ แต่ป้าป่าก็ไม่เห็นเคนเตะเลย
ทั้งสองเลย
เหรอชอบทั้งสองเลยเหรอโอเคโอเคโอเค เฮ้ยแล้วเอาไปในกางเกงทำไมลูก มาแล้วถึงแล้วนะ
My presence, it reigns in the world of swag. I break the chains with each step I take. I redefine cool. Others try to mimic, but I'm the
เรียบร้อยนะครับก็มาส่งเด็กๆนะนี่พาริวเคนนั่งรถนะครับก็ ถึงจะเป็นสั้นๆแต่ก็ถ่ายให้ทุกคนดูเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มบางทีก็ถามอะไรก็กวนๆละมันก็จะมีความกวนๆแบบเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยเนาะถ้าโตแล้วก็อาจจะถ่ายยากเข้าไปอีกนะเพราะว่ามันเหมือนว่าเขาก็จะมีความแบบ ตอนพี่ไอก่อนหน้านี้จะถ่ายยากมากเลยตอนนี้ไอก็ถ่ายยากนะก็คงเอาลูกมาออกได้บ้างนะครับแต่ไม่ใช่บ่อยๆนะเพราะว่าเขาก็มีความแบบเราไม่รู้เขาชอบไม่ชอบเนาะบางทีโตขึ้นเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้วันนี้ก็พาลูกไปนั่งรถเล่นมานะครับซึ่งก็ได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยนะแล้วก็อย่าลืมดูแลคนที่คุณรักนะด้วยการดูแลยางดูแลรถทุกอย่างนะครับยางคือชิ้นส่วนเดียวที่สัมผัสพื้นถนนนะครับนั่นแหละแล้วเจอกันนะครับไว้ผมมาถ่ายใหม่บ๊ายบาย
Won't believe the hype. You better than me. You know that ain't right. Clocked in, your shift done. Bye bye up top. But no, you don't get no high five.